ที่เที่ยวชื่อดังของจังหวัดสมุทรปราการครับนั่นก็คือฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนั่นเองพูดชื่อมาเชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้จักครับแต่ก็มีคำถามว่าแล้วตอนนี้เขากลับมาเปิดหรือยังเชื่อไหมคุณผู้ชมมีคนไทยคนต่างชาติฮะนั่งรถไปขับรถไปพอไปถึงฮะเจอป้ายปิดบริการชั่วคราวก็เลยถามว่าตกลงเนี่ยเปิดหรือยังล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับ1 เมษายนฤกษ์งามยามดีฟาร์มจระเข้สมุทรปราการกลับมาเปิดให้บริการแล้วครับหลังจากปิดบริการไปกว่า2 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ครับ
ขึ้นมาแล้ว เอาละครับไปทุกคนต่อไปเลยครับเก็บรูปเก็บภาพได้เลยครับสองหนุ่มสองมุมจากบริษัทฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ
นี่ครับถ้าใครเคยไปที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการคุณต้องเคยมีโอกาสได้ไปไหมเด็กๆหรืออะไรอย่างนี้ยังไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยเลยเห็นแต่ในคลิปค่ะ
คุณต้องเคยไปผมเนี่ยเคยไปตอนเด็กๆฮะคุณผู้ชมฮะ
อา
และที่สำคัญเชื่อไหมฮะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาติอ่ะขับรถไปแล้วเจอป้ายปิดชั่วคราวอ่ะจนคนถามมาว่าเปิดหรือยังแต่เมื่อวานนี้1
อ้อ
เมษายนนะเป็นวันแรกของการเปิดและแน่นอนเวลาคนไปฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเขาจะคุ้นเคยกับภาพนี้คือการแสดงโชว์จับจระเข้
อา
และการเอาหัว เข้าไปในปากของจระเข้ซึ่งบางทีที่นี่เขาจะเรียก คนที่โชว์การแสดงเขาเรียกว่าอะไรไกรทองนะฮะคุณผู้ชมมาซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญที่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาติเฝ้ารอคอยครับหลังจากที่ไม่ได้ชมมากว่า2
อา
ปีแล้วนะครับหลังจากที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการปิดตัวลงชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับการเปิดให้ชมวันแรกเมื่อวานนี้แม้ว่าอย่างที่บอกไปช่วงนี้อากาศมันร้อนอบอ้าวมากนะฮะแต่ว่านักท่องเที่ยวเมื่อวานนี้ที่มานี่สู้ไม่ถอยเลยทยอยเข้ามาเที่ยวกันอย่างคึกคักทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทราบกันปิดเทอมแล้วก็นี่เมื่อวานนี้เขามีพิธีตัดริบบิ้นกันด้วยนะครับผู้ชมฮะเป็นการฉลองการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนี่ฮะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ยนะฮะใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมครับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการถือว่าเป็นสถานเพาะเลี้ยงจระเข้ขนาดต่างๆมีมากกว่า 60,000 ตัวแล้วก็จะมีไฮไลท์การแสดงที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการแสดงโชว์ระหว่างคนกับจระเข้ทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการถือว่าเก่าแก่มากเพราะเปิดให้บริการมากว่า 70 ปีตั้งแต่ปี 2493 ครับแล้วก็นอกจากนี้คุณผู้ชมฟาร์มจระเข้สมุทรปราการดังขนาดไหนก็ดังถึงขนาดว่ามีอยู่ในคำขวัญจังหวัดสมุทรปราการน่ะ ป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีรับบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรมนี่ดังขนาดไหนล่ะก็อยู่ในคำขวัญเลยทีนี้อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ฟาร์มจระเข้ไม่ได้มีแต่จระเข้เดี๋ยวนี้เขามีสวนสัตว์ด้วยถูกไหมคุณผู้ชมดังนั้นเขาก็จะมีสวนที่เป็นสัตว์ต่างๆเผื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะ
โอ้โฮ
หอบลูกจูงหลานไปนี่ไปถ่ายรูปแบบนี้ฮะไปถ่ายรูปกับจระเข้แบบนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีสัตว์ต่างๆมีเสือมีช้างมีชะนีมีลิงชิมแปนซีมีอูฐมีฮิปโปโปเตมัสและก็ปลาจำนวนมากรวมทั้งมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับที่มีการจัดแสดงกระดูกและหุ่นจำลองไดโนเสาร์สัตว์ดึกดำบรรพ์แล้วก็เรื่องราวของมนุษย์ด้วยนะครับดังนั้น พ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะใครที่มีลูกมีหลานหรือบางท่านบอกว่าเอ๊ะไม่ได้ไปมานานแล้วอย่างคุณนุ่นไม่เคยไปเลย
อ๋อน่าไปอ่ะ
อยากให้ได้ไปเพราะตอนนี้เขากลับมาเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญค่าเข้าชมบางคนบอกแพงหรือเปล่าคุณผู้ชมถูกกว่าที่คิดค่าเข้าชมผู้ใหญ่80 บาท
โอ้
เด็ก40 บาทฮะอยู่ที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการแต่เชื่อว่าท่านผู้ชมรู้จักอยู่แล้วล่ะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะ
เขามีวันหยุดไหมอ่ะ
ไม่มีเปิดทุกวัน
อะ โอ
และที่สำคัญใครที่มีเด็กเล็กๆชมฟรีนะฮะเข้าฟรีได้ด้วยนะฮะเข้าชมได้ตั้งแต่
้
8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะฮะวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเพราะว่าก็ได้รับผลกระทบจากโควิด
โอ้
-19 จริงๆยังมีหลายธุรกิจนะคุณผู้ชมฮะแม้ว่าโควิด -19 จะคลี่คลายแล้วแต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชนหรือหลายธุรกิจก็ยังรับผลกระทบจากโควิด -19 รวมทั้ง
โอ้
ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการวันนี้กลับมาเปิดแล้วนะครับ